สวัสดีครับ หาอยู่หากินตามประสาครับ มื้อนี้สิพาพี่พาน้องมาดักปลาซิวครับ ตัวนี้มันจะเป็นห้วยครับพี่น้อง น้ำขึ้นแห้งครับ ไหล ปกติห้วยมันจะอยู่พุ่นครับ นอกพุ่น นี่ครับอุปกรณ์เฮา ก็จะเป็นขวดน้ำครับ ที่ผมเฮ็ดมา ผมก็ ศึกษาเบิ่งใน YouTube คือกันครับ บ่รู้ว่ามันสิเข้าส่ำใด ผมเห็นมันหลายแต่ว่าน้ำมันก็บ่หลายแบบนี้ <laughs> ตอนนั้นน้ำมันบ่ทันขึ้นครับ ฝนบ่ทันตก เหยื่อเราก็จะเป็นนี่แหละครับ เหยื่อตกปลาที่ผมเคยเอาไปตกปลาหน้าดินครับ มันยังยังอยู่ ผมก็จะใส่เข้าไป เดี๋ยวผมขออนุญาตไปใส่ก่อนครับพี่น้อง ผมเฮ็ดมาทั้งหมดหกหลังครับ จะมีปลาเข้าบ่ พวกที่ผมใส่ไปแล้วก็จะมีสองหลังแล้วครับ นะครับ หลังแรก หลังที่สอง ใส่ไปตามห้วยนี่แหละครับ เดี๋ยวจะมาเบิ่งตอนยามครับพี่น้องว่าสิมีบ่ สวัสดีตอนแลงครับพี่น้อง กลางเว็นผมบ่ได้ว่างมาเบิ่งครับ เฮ็ดงานอยู่ ก็เลยต้องมายามแลงบ่ฮู้ว่ามีบ่ อุ๊ย มีอยู่ครับพี่น้อง เห็นพุ่นครับขวดเฮาเห็นรอยยิบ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 อยู่ครับ อีกขวดหนึ่งอยู่นอกพุ่นครับ น่าจะมีคือกันแหละครับ เดี๋ยวผมลงไปเอาขึ้นมาก่อน เดี๋ยวให้แฟนถ่ายให้ ลุ้นกันครับว่าสิมีบ่ มีหลายบ่ เขาอยู่ครับพี่น้อง นี่ครับ มีหอดปลาซิวใหญ่ครับ ตัวบักใหญ่นึงครับ อู้ปลาซิว <laughs> ตัวบักใหญ่นึง
เจ้าก็อย่าส่องใส่ขวดติ มันแนมบ่เห็น สะท้อนขวด
นี่ครับ ได้บ่หลายตัวหรอกครับบ่หลายแต้มดอก แต่ว่า ให้มีแต่ตัวสวยๆเลยครับ สองตัวใส่งามๆเดี๋ยวผมเทเก็บไว้ก่อน เจ็ดหลังของเฮามันสิบ่ได้หลายเติบอยู่บ่ อ้าว เก็บไปหลังหนึ่งครับ เดี๋ยวผมสิใส่เหยื่อไว้ เบิ่งว่า กลางคืนมันสิเข้าบ่เนาะครับ เดี๋ยวจังใส่เหยื่อไปลงใหม่ครับ ไปเอาอีกหลังมึงก่อนครับ หลังนี้ก็ โอ้มีแต่ปลาซิวใหญ่ครับพี่น้องมันบ่มีปลาซิวน้อยครับปลาซิวใหญ่เฮาสามตัวครับ นี่ปลาปลาซิวน้อยจะเป็นตัวแบบนี้ครับ ได้เห็นมาตัวเดียวครับ สิเหลือพวกนี้เป็นปลาซิวตัวใหญ่ๆครับจังซี่ปลากระดี นี่ครับปลาซิวใหญ่ โอ้ตัวกำลังถอดครับแบบนี้ เดี๋ยวเก็บครับ นี่ครับได้บ่หลายตัวครับแต่ว่าตัวใหญ่ครับ มาเขาทาอยู่ครับพี่น้อง นี่ครับ เก็บครับอยู่นี่เขาใส่แค่สองหลังครับ เดี๋ยวผมสิเอาใส่เหยื่อไว้แล้วก็ จะไปรุ่นเบิ้ง พวกที่เหลือเลยครับพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ้งอีกครับอยู่นี่สองหลังครับพี่น้อง พอได้อยู่ครับอยู่นี่แต่ว่าหางบ่ดีมันโตบ่ใหญ่ครับ แต่ว่าอีกหลังหนึงน่ะบ่เข้าเลยครับพี่น้อง บ่เข้าจักโตเลยผมเลยบ่ได้เอามา นี่ครับ หลังนี้ครับพี่น้อง ได้หลายเติบอยู่ครับปลาซิวทั้งนั้นเลยครับ เก็บใส่กันไว้ครับ
ในซอง
เหลืออีกสองหลังครับบ่รู้ว่าสิเข้าบ่ เดี๋ยวผมใส่เหยื่อตัวนี้ไว้ก่อน เดี๋ยวมื้ออื่นเรามาลุ้นกันเบิ่งอีกครับว่ามันสิเข้าบ่มื้ออื่นเช้า เดี๋ยวผมไปใส่ก่อนจังไปเบิ่งอีกสองหลังครับพี่น้อง
บ่มีเด้อล่ะ ปลาอิหยัง
ฝาขวด นี่
อืม
เดี๋ยวไปเบิ่งกันครับพี่น้องว่าที่นี่บ่ตัวนี้ โอ้เนี่ยบ่ครับ ก็พอได้อยู่ครับ อันนี้พอได้อยู่ครับพี่น้องหลายเติบอยู่ครับ ใส่สวยๆครับ มีลูกปลาตะเพียนน้ำครับพี่น้อง เก็บครับพี่น้อง ไปเบิ่งหลังสุดท้ายกันเลยครับ
มีบ่
หลังสุดท้ายเฮาก็บ่ได้จักโตครับพี่น้อง นี่ครับผลงานเฮาครับ ตัดแล้วบ่
เอาไฟออก
นี่ครับ ถ้ารุ่นเบิ่งมื้ออื่นอีกครับว่าสิเข้าดีบ่ สำหรับมื้อนี้ก็พอส่ำนี้ก่อนครับพ้อกันมื้ออื่นครับ สวัสดีตอนเช้าครับพี่น้อง ตอนนี้หกโมงเช้าครับ เฮากลับมาเบิ่ง เอ่อ อุปกรณ์ดักปลาซิวเฮาเนาะครับ ใส่ไปกลางคืนมันสิเข้าบ่เดี๋ยวไปลุ้นนำกันเบิ่งครับ เมื่อคืนมาก็ พอได้อยู่ครับ แต่ก็บ่หลายดอก ตอนนี้บ่มีบ่รู้ว่าสิมีบ่ บ่มีครับพี่น้องบ่เข้า บ่คือกลางเว้นเนาะครับ มีกุ้งฝอยตัวเดียวครับ นี่ครับผลงาน ครับอีกสองหลังเฮาครับ จักสิมีบ่เดี๋ยวไปเบิ่งกันครับพี่น้อง บ่มีเลยครับพี่น้อง ใส่กลางคืนบ่เข้าเลย เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง ผมก็ใส่ไว้ใหม่แล้วเนาะ บ่มีอิหยังเลยครับกลางคืนบ่เข้าเลย แต่ว่าก็ ถือว่าเรามาทดสอบเนาะครับเพราะผมก็เพิ่งเคยมาใส่เบิ่งเบิ่งใน YouTube จากนานาเพิ่นคือกันครับ อันนี้ก็ขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่ติดตามรับชมด้วยครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อครับ คลิปนี้ก็ผลงานบ่ดีปานใดแต่ว่าก็ อย่าว่ากันเด้อครับพี่น้อง มาลองใส่ลองเฮ็ดเบิ่งซื่อๆครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ